แม่แม่คะส้มจุกกำลังจะออกไปเที่ยวแล้วนะคะ แม่แม่ดูสิคะ บรรยากาศบ้านของส้มจุกเหมือนป่าเลยใช่ไหมล่ะคะสวยงามมากๆเลย ไม่อยากอวดหรอกนะคะ แต่ว่าต้องอวด เพราะว่าเรามีของดีอยู่รอบตัว ป่าไม้ต้นไม้ที่สมบูรณ์ และก็มีสัตว์ป่าอย่างส้มจุกเติมเต็มให้ป่าเนี่ยสมบูรณ์มากขึ้นไปอีก ทุกอย่างคือความลงตัวที่สวยงามมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ นอกจากนั้นยังมีแม่แสนดีคอยดูแล และก็มีพี่ควานคอยระมัดระวังความปลอดภัยให้ส้มจุก และถ้าจะให้ดีขึ้นอีกนะคะ ถ้ามีแม่ๆทุกคนคอยส่ง และให้กำลังใจส้มจุกอยู่ทุกวัน จะดีกว่านี้อีกค่ะ
แหมหยอดให้รักเลยนะยายหนังแรด
พี่แอดเนี่ยแซวน้องยังไม่จบนี่คะบอกต่ออีกสิคะพี่แอดตอหม้อเตี้ยขาสั้นนั่นแหละเธอ คุณแม่หนูนาเสียทั้งกล้วยและก็อ้อยมาแล้วสำหรับพี่แอดนะ ขอเป็นลูกพลับสักลังหนึ่งจะได้ไหมอะคะ
หยอดด่าตัวเองแล้วก็ขอของกินฉลาดเกินนะเราน่ะได้ข่าวว่าแม่หนูนาสัญญาจะเอาเงาะให้หนูกิน2 ลูกไม่ใช่เหรอคะ
พี่แอดพี่แอดช่วยส้มจุกหน่อยได้ไหมล่ะคะ บอกแม่หนูนาของเงาะสักคันรถได้ไหมคะ
ส้มจุกครับพี่แอดว่านะหนูไปขอหมอก่อนถ้าขอได้แล้วเดี๋ยวพี่แอดขอให้
โธ่ สักลูกก็คง
วันนี้ส้มจุกกำลังจะไปไหน
จะไปเล่นน้ำค่ะพี่แอด เดี๋ยวนี้ส้มจุกเล่นน้ำเก่งขึ้นมากๆเลยแหละ พี่แอดคอยดูนะ
งั้นเหรอคะไปเล่นให้สนุกเลยนะคะ ดูแลตัวเองด้วยนะทุกคนเนี่ยเป็นห่วงมากๆเลยนะ เกือบ1อาทิตย์แล้วนะครับที่ส้มจุกหายไป ครั้งสุดท้ายเราเห็นส้มจุกเดินอย่างเรียบร้อยมากเลยใช่ไหมครับ จนเราคิดว่าเนี่ยคือส้มจุกตัวปลอม แต่พอเห็นวันนี้ส้มจุกก็เดินอย่างชิลๆเรียบร้อยเช่นเดิม แสดงว่าส้มจุกเขาเปลี่ยนไปเยอะจริงๆครับทุกคน จากลูกลิงกลับมาเป็นลูกช้างเช่นเดิมแล้ว ยินดีด้วยนะครับแม่แม่ แม่แม่ได้ลูกสาวที่มีนิสัยพับเพียบเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณคชบาลลำปางนะครับ กับการดูแลน้องอย่างดี มีบ้านและแม่แสนดีดูแลน้อง และก็ขอบคุณคลิปอัปเดตน่ารักที่ฝากให้สมาชิกได้ดูกัน ขอบคุณมากเลยครับ
คนละ ลงเร็ว แม่ลง ลงเร็ว แม่ลงดิ แม่ลงดีขนาดอ้าว ลง เอ้ย เนี่ย เอา มาแล้วเงินครับ เร็ว
เร็ว
เอามา นั่งลง นั่งลงเลย เออ นี่จับใดนะ นั่งลงดินนั่งได้หรอ ซอยไปซอยมานี่ เอาดิ เอาลุก เอาลุก ขึ้น ลุก เออ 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 ข้าไหม เอา ข้าไหมอีก ลุกก่อน ลุกนะ ลุกนะ ลุก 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 นั่งลงเลย เออ นั่งลงดีนะ อะไรเนี่ยหนู เออ คุณไม่เป็นไร หัวมัน ยากแน่ แม่ลง แม่ลงเลย เออ